สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับบทเรียนการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค เป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นควรให้ความสำคัญและปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ถ้าเริ่มมีอาการผิดปกติให้รีบรักษาหรือพบแพทย์ทันที วิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค หนึ่ง ดูแลสุขภาพตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการหมั่นออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ สอง ไม่อยู่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับผู้ป่วย สาม ปฏิบัติตนเพื่อไม่ให้ตนเองได้รับเชื้อโรค เช่น กินอาหารที่สุกๆ ใหม่ๆ ใช้ช้อนกลางและล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ รับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรค สี่ ตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำทุกปี เพื่อดูการเจริญเติบโตของร่างกาย และหาความผิดปกติที่อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆ เพื่อจะได้ป้องกันตั้งแต่ต้น โรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวัน หนึ่ง โรคไข้หวัด สาเหตุและการติดต่อ โรคไข้หวัดเกิดจากเชื้อไวรัส สามารถติดต่อกันได้ง่ายโดยการหายใจรับเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในละออง เสมหะ น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยที่ไอหรือจามออกมา นอกจากนี้การที่อากาศเปลี่ยนแปลง การเดินตากฝนหรือเดินตากแดดเป็นเวลานาน ก็เป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดได้เช่นเดียวกัน อาการมีไข้สูง ตัวร้อน ปวดศีรษะ มีน้ำมูกไหล ไอ จาม เจ็บคอ การดูแลรักษาเบื้องต้น เมื่อตัวร้อนหรือมีไข้ ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ทั่วเพื่อลดไข้ รับประทานยาแก้ปวด เมื่อปวดศีรษะ ดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะน้ำอุ่น นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหมั่นห่มผ้าหนาๆ รับประทานอาหารอ่อนๆ ที่ย่อยง่าย อย่างเช่น ข้าวต้ม นม ผลไม้ ถ้ามีไข้สูง หรือเป็นไข้หวัดนานเรื้อรัง ควรรีบไปพบแพทย์ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะคะ ไม่เดินตากฝน และไม่เล่นกลางแดดจัด ไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นเป็นเวลานาน ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ เมื่ออากาศหนาวเย็นควรสวมเสื้อผ้าหนาๆ หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทาน อาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่นฝรั่ง ส้ม มะเขือเทศ กะหล่ำปลี ผักหวาน ไม่คลุกคลีหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้เช่น แก้วน้ำ ปากกา ดินสอ ร่วมกับผู้ป่วย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยในประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นโรคไข้หวัด และได้รู้ถึงสาเหตุและอาการของโรคไข้หวัดเบื้องต้นไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ